สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมในช่อง YouTube ของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านที่มาจาก YouTube ก็ดี หรือจะมาจากเพจร้อยดาวกระทบดวงก็ดี ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ผมก็จะพยายามจะคลอดมาทีละคลิปนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นดวงรายปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แต่จะเป็นดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลัง ซึ่งตัวผมเองนะครับ ราศีที่จะกล่าวเป็นราศีแรกเลยก็คือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีเมษ ทีนี้ก็เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็จะเริ่มเข้าเรื่องเลยนะครับว่าเฮ้ยดวงในครึ่งปีหลังเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของลัคนาราศีเมษจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ ราศีเมษเนี่ยพื้นฐานดวงชะตาเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง ว่าราศีเมษนั้นเป็นราศีแห่งการบุกเบิกและการริเริ่ม เป็นราศีแห่งความเป็นผู้นำ และรวมถึงราศีเมษนั้นเป็นราศีที่ชอบความท้าทาย ไม่ค่อยยอมใครง่ายๆและลัคนาราศีเมษนั้นส่วนใหญ่แล้วนิสัยจะเป็นประเภทที่เรียกว่ารอใครไม่เป็น โกรธง่ายหายเร็วเป็นคนไม่ค่อยซับซ้อน ทีนี้หากเรามาพูดถึงดวงชะตาของลัคนาราศีเมษในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยวันนี้ที่ผมทำคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คราวนี้ลัคนาราศีเมษเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าที่ผ่านมาดวงชะตาของราศีเมษพระเสาร์เป็นดาวเกี่ยวกับการงานได้โคจรเข้าสู่วินาศในดวงชะตาของลัคนาราศีเมษ จึงส่งผลทำให้เฮ้ยวิถีชีวิตที่ผ่านมาบางทีการงานมีสะดุดหยุดชะงักบทที่คิดว่าจะได้ดีบางทีอาจจะไม่ได้ดีจริง แต่ถามว่าท่านสามารถผ่านพ้นไปได้แน่นอนเพราะว่าดวงชะตาของตัวท่านเองนะครับ ในช่วงปัจจุบันนี้ ดาวอะไรครับมันจะมีดาวพระอังคารครับเป็นดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่ที่เรียกว่าภพปุตตะฉะนั้นลัคนาราศีเมษที่ผ่านมาหากใครที่รู้จักปรับตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปลี่ยนไปเริ่มต้นทางด้านการงานใหม่งานอื่นๆรู้จักมีไหวพริบปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงวิธีการรูปแบบการทำงานการตลาดใหม่ บางก็ถ้าเป็นสินค้าการเกษตรก็ต้องรู้จักการแปรรูปเพราะไม่เช่นนั้นแล้วก็จะเดือดร้อนเป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้นลัคนาราศีเมษอดีตที่ผ่านมาผ่านได้หรือผ่านไม่ได้เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับไหวพริบของตัวท่านเองด้วยแต่วิถีชีวิตของลัคนาราศีเมษเนี่ยยังดีที่มีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวให้คุณโคจรโยกหน้าในดวงชะตาถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังสนับสนุนส่งเสริมดีเพื่อนฝูงมิตรสหายก็ยังคอยช่วยหนุนสนับสนุนเกื้อหนุนกับลัคนาราศีเมษ จึงมองว่าลัคนาราศีเมษดวงชะตาในปีนี้ยังไงก็ยังไม่ได้ถึงกับว่าเป็นดวงชะตาที่ตก และลัคนาราศีเมษจะต้องเข้าใจมุมดาวอีกมุมหนึ่งครับ ก็คือดาวประจำตัวท่าน หากเข้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปแล้ว ในระยะนั้นเรียกได้ว่าดาวประจำตัวของตัวท่านเองนั้น โคจรไปตกภพอริในดวงชะตา มีพระเสาร์เล็งทำให้วิถีชีวิตอาจมีบ้างครับที่ลัคนาราศีเมษหลัง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมไปแล้ว มักเหน็ดเหนื่อย มีอุปสรรค มีเรื่องให้คอยวิ่งเต้น แต่ตรงนี้ท่านไม่ต้องกังวลมาก เพราะผมมองว่าดวงชะตาของลัคนาราศีเมษนั้น หากจะมีเหน็ดเหนื่อย มีฟันฝ่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการที่ให้การงานของท่านบรรลุเป้าหมายนั่นเองครับ เพราะเราจะสังเกตดีๆว่าลัคนาราศีเมษนั้น เมื่อดาวพระอังคารโคจรเข้าราศีกันเป็นภพอริก็จริง เราจะสังเกตว่าพฤหัสบดีเป็นดาวให้โชคให้คุณจะไปอยู่ภพกัมมะของดาวอังคารครับ ก็เรียกได้ว่าราศีเมษมีงานมีโครงการเข้ามาในระยะนั้น คนมีงานหากเหนื่อยไม่เป็นไร และที่สำคัญพระเสาร์เล็งพระอังคารในระยะนั้น ก็จัดได้ว่าเป็นดาวการงานครับ ฉะนั้นลัคนาราศีเมษก็มักจะอุทิศชีวิตเหน็ดเหนื่อยในเรื่องการงานก็ในระยะนั้น แม้ว่าจะเหนื่อยเจออุปสรรคท่านอย่าเลือกงานครับ และท่านก็จะสามารถโดดเด่นได้ ทีนี้ลัคนาราศีเมษในอีกจุดที่น่าสนใจก็คือหลังวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระยะนั้นดาวพระเสาร์ถอยหลังครับ ถอยหลังในที่นี้ก็เรียกได้ว่าการงานถอยออกจากภพวินาศมาสู่ภพที่เรียกว่าราภะร่วมกับดาวราหูคู่มิตร มีพฤหัสบดีตรีโกณถึงให้คุณครับ ในมุมนี้ก็จึงส่งผลดีจึงทำให้ลัคนาราศีเมษนั้น วิถีชีวิตของด้านการงานอาจจะเจอคนสนับสนุนส่งเสริมให้ไปได้ดี รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้โชคให้คุณอยู่ บางท่านก็มีมิตรสหายคอยเกื้อหนุนในระยะนั้น มักมีความโชคดีทางด้านการงาน แต่ตอนดาวพระเสาร์ถอยหลังกลับมาใหม่ๆ วิถีชีวิตในเรื่องการงานบางครั้งอาจจะไม่ได้ดีได้เลยทันทีนะครับ เพราะว่าตอนพระเสาร์ถอยใหม่ๆนั้น ดาวอังคารยังอยู่ราศีกันครับ เรียกได้ว่าทำมุมขัดกับดาวพระเสาร์อยู่ ก็ถือว่าพระเสาร์ไปตกอริของดาวอังคาร ก็จึงทำให้การงานก็ยังไม่ได้ราบเรียบซะเลยทีเดียว ก็ยังมีอุปสรรคระหว่างทางบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่ยังไงดวงชะตาท่านผมก็ถือว่าดีได้ และดวงชะตาเนี่ยหากดาวประจำตัวย้ายราศีในวันที่ สิบสอง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระอังคารย้ายเข้าสู่ราศีตุล แม้เป็นตำแหน่งประก็จริง แต่ผมมองว่ายังไม่เสียหายเท่าไหร่ เพราะดาวพฤหัสบดีนั้นได้บาปเคราะห์ส่งก็คือเสาราหูคู่มิตรราหูเป็นเกษตรตรีโกณถึงดาวอังคารมุมหนึ่ง มีพฤหัสบดีเป็นดาวให้คุณก็ตรีโกณถึงพระอังคารอีกมุมหนึ่งที่ภพปัตตานิ แสดงว่าลัคนาราศีเมษในระยะนั้นจะได้ดีเพราะเพศตรงข้ามหรือหุ้นส่วนมีใครชวนไปทำอะไรหรือแม้กระทั่งกลุ่มเป้าหมายลูกค้าของท่านในระยะนั้นก็ควรจะเป็นเพศตรงข้ามและดาวพระศุกร์เป็นดาวการเงินในระยะนั้นก็เรียกได้ว่ากำลังโคจรเข้าสู่ภพลาภะของพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวหรือจะอ่านว่าในมุมตรีโกณถึงลัคนาก็ได้ จึงส่งผลทำให้วิถีชีวิตทางด้านการเงินท่านที่ค้าขายการค้าก็ยังดำเนินไปได้อยู่แสดงว่าช่วงที่พระอังคารโคจรเข้าสู่ราศีตุลนั้นเรียกได้ว่าได้ดาวเกื้อหนุนจากดาวศุภเคราะห์และบาปเคราะห์ส่ง ก็เรียกได้ว่าดวงฉันเองจะมีความราบรื่นและความสะดวกสบายและดวงชะตาของลัคนาราศีเมษนั้นหากเข้าวันที่สองตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปแล้ว พฤหัสบดีเป็นดาวให้โชคให้คุณจะโคจรเข้าราศีกรกฎได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นดาวอุดเข้าสู่ภพที่เรียกว่ากรรมะของดาวประจำตัวท่านเพราะในขณะนั้นดาวประจำตัวท่านยังอยู่ราศีตุลครับก็เรียกได้ว่า ลัคนาราศีเมษก็ยังมีโชคทางด้านการงานในระยะนั้นบางท่านมีโครงการใหญ่เข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้โชคให้คุณผู้ใหญ่ในครอบครัวก็ถือว่าดีกับตัวท่านเองด้วยยังเหมาะแก่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ว่าสิ่งที่ท่านพึงระวังนิดนึงก็คือช่วงประมาณ สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉลี่ยถึง สี่ พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระยะนั้นพระศุกร์เป็นดาวการเงินจะโคจรเข้าสู่ภพวินาศของดาวพระอังคารหรือเรียกได้ว่าเข้าสู่ภพอริของราศีเมษ รวมถึง พระศุกร์โคจรได้ตำแหน่งนิดเมื่อเข้าสู่ภพวินาศก็จึงเป็นธรรมดาครับที่การเงินท่านจะรั่วไหลบางทีหามาได้เก็บไม่อยู่หามาได้ต้องไปจ่ายเรื่องนั้นเรื่องโน้นเรื่องนี้หาเงินเหนื่อยหาเงินยากขึ้นแต่ผมมองว่าดวงชะตาท่านนั้นยังไม่ตกเพราะอย่างน้อยดาวพฤหัสบดีในขณะนั้นจรเป็นอุดให้คุณอยู่ข้างหลังดาวพระศุกร์ครับ จึงทำให้อย่างน้อยเนี่ยลัคนาราศีเมษตัวท่านเองยังมีช่องทางในการหาเงินได้ยังมีโชคทางด้านการงานแบบฟลุกๆมีโชคเรื่องเงินมาจากเรื่องงานหรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องคนในครอบครัวที่ให้โชคให้คุณแก่ตัวท่านลัคนาราศีเมษพอหลังวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปเฉลี่ยถึงวันที่ หก ธันวาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระยะนั้นพระอังคารเป็นดาวประจำตัวครับจะโคจรเข้าสู่ภพที่เรียกว่ามรณะหรือเรียกว่าภพที่แปด มรณะนี้บางทีหลายท่านอย่าเพิ่งไปตกใจนะครับว่าจะต้องเป็นการทายเสียชีวิต หรือเป็นเหตุร้ายเสมอไป แต่เราก็ต้องพูดไว้ก่อนว่าภพมรณะนั้นหมายถึงการเจ็บป่วย อุบัติเหตุบาดแผล อย่างไรก็ตามแต่นะครับ ลัคนาราศีเมษ ท่านก็ควรที่จะระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ความเจ็บป่วยในระยะนั้นเอาไว้บ้าง ยังไงก็ตามแต่ท่านควรหันมาดูแลตนเองได้แล้ว แต่ผมก็มองว่าดวงท่านเองก็คงไม่เป็นไร เพราะในระยะนั้นพฤหัสบดียังโคจรได้อุดยังทำมุมดีถึงดาวพระอังคาร อย่างน้อยพระอังคารดวงนี้ดาวประจำตัวก็เดินได้ตำแหน่งดาวเกษตร พฤหัสบดีอยู่เรียกได้ว่าเป็นภพที่เก้าของดาวอังคาร จึงส่งผลทำให้ลัคนาราศีเมษในระยะนั้น บางท่านก็อาจจะไม่ได้เจ็บป่วย แต่หมายถึงว่าตัวท่านเองมีโอกาสเดินทางไกล ไปต่างถิ่น ไปต่างแดน ไปต่างจังหวัดไกลๆ ตนเองนั้นเปลี่ยนแปลงสถานะไปอีกจุดหนึ่ง บางท่านก็เกี่ยวข้องกับทางต่างประเทศ วิถีชีวิตถือว่าดวงชะตาของตัวท่านเองนั้น ยังมีความราบรื่น ผู้ใหญ่ยังให้คุณ แต่ดวงชะตาของตัวท่านเอง พอหลังวันที่ หก ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉลี่ยถึง สิบห้า มกราคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในระยะนี้ก็จะเป็นช่วงที่พระอังคารเดินเข้าราศีธนู เป็นภพสุภะ แสดงว่าตัวท่านเองก็อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ในระยะนั้น รวมถึงระวังนิดนึงที่พฤหัสบดีในช่วงก่อนประมาณ ยี่สิบสี่ ธันวาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หากพระอังคารเดินเข้าราศีธนูพฤหัสจะเป็นมรณะแก่ดาวอังคารทันที ฉะนั้นลัคนาราศีเมษช่วงเดือนธันวาคม ท่านต้องดูแลสุขภาพผู้ใหญ่ของท่านให้ดี เพราะบางท่านก็ผู้ใหญ่เจ็บป่วยได้ สุขภาพไม่ดี หรือใครที่ทำงานร่วมกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คนสำคัญก็อาจจะดูไม่ค่อยสนับสนุนมากนักในระยะนั้น ก็รวมๆแล้วเข้าหาผู้ใหญ่ด้วยความระมัดระวังละกัน รวมถึงช่วงปลายปี ช่วงเดือนธันวาคม จนถึงประมาณกลางเดือนมกราคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงนั้นดาวบาปเคราะห์นั้นจะรายล้อมหลายราศีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอังคารที่ราศีธนู และพลูโตที่ราศีมังกร เสาราหูที่ราศีกุม เนปจูนที่ราศีมีน พระเกศตอนนั้นโคจรเข้าราศีเมษ และดาวมฤตยูนำหน้าขบวนสุด ในระยะนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าปลายปีหลายราศีเลยครับ ผมมองว่าไม่ได้แค่ราศีเมษนะครับ ตัวท่านเองก็ไม่ควรทำอะไรเสี่ยงๆทางด้านการเงิน หรือแม้กระทั่งการงานจะไปลงทุนอะไรเสี่ยงๆในระยะนั้นก็ควรที่จะสงบไว้ก่อน รอให้พ้น ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปแล้วค่อยมาว่ากันใหม่ และที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพตัวเอง ท่านก็ควรที่จะดูแลตัวเองไว้ให้มาก พยายามรักษาสุขภาพกาย สุขภาพใจไว้ให้ดี สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ